บ้านมูเซอร์นะครับผม
ตั้งใจเป็น
นี่คือเป็นเพื่อนร่วมทีมนะเราจะไปเมืองยอง อะไรมันกลางอ่ะบ้านไหน
ฮัลโหลไปเต้ยรอที่นางนะคะ
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านมันกลางนะครับ
แถวนี้รุ่นเดียวแถวที่บ้านนี้รุ่นเดียว
บ้านไหนนะมันมันกลาง
มันดอนมันดอน
มันดอน
มันกลางตั้งใจ
อ๋อ มาแล้วครับ มาก็ได้สองกอ
แล้วก็บวกอะไรเพื่อบ้านหนู ก่อน
ก่อเนาะ อ๋อมันเอิม
ตูยิง
ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว เอาเลยเอาเลย ถึงแล้วครับ อันนี้คือเรียกว่าหลอยพักควายนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานที่ จอดรถและก็สาดน้ำรถนะครับผม เดินทางมาไกลนะครับ จากน้ำสารวิน นี่ครับเวลาขับขึ้นดอยนี่ต้อง ล้างรถให้สะอาด และก็ต้องเอา น้ำสาดยางรถนะครับ การเบรกนะครับเนี่ยสาวๆเมารถกันหมดเลย เราก็ไปดูนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจเยอะนะ มีอะไรกินหรือเปล่า อาจจะเป็นร้านค้าตึ้ง โอ้มีแต่มันฝรั่งทอดทั้งนั้นเลย น้ำผึ้งนะครับ เดินทางต่อนะครับครบครบครบ กำลังกินข้าวในในรถนะเดินทางสี่ชั่วโมงกว่าๆนะ
ทางไหนเสียงอะไรนั่นน่ะ เอาสู้มาไหน เอามัน
อันนี้คือการเดินทางแบบประหยัดมากแห่ง พี่น้องเมืองขอนของเรา โอ้เออเอาเราข่าวอ่ะนะ เพื่อจะมาเราเมืองปักแก้วจะมาซื้อดอกปักไก่ เนี่ยเราวันกลางไงกัน
เอองั้น
น้ำหมูอ้อบอกแก้วก็เออว่า
นี่เอาเลยนะ มาแล้วเขาจะกินเลือดมา แต่มึงเปียกมันก็จะช่วย
ใจอ่ะ
อืม จำได้จำได้
กาก็เขาอะชี้เขาอะไรมั้งใส่ก็เขาที่ที่แกหรอ <laughs> ข้ามโอเค
กินยาวหน่อยมั้ง
โอ้เก็บข้าวกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเดินทางต่ออีกสองชั่วโมงนะครับ ก็จะถึงเมืองเพียกแล้วก็ลุยต่อเมืองยองสองชั่วโมงเดินทางสี่ชั่วโมงกว่า
มาได้ขึ้นเลย ป้ากูเขาตามมาก่อนนะ
โอเคโอเคยาวอ่ะมือนะ โอเค บอกเขาเลยบอกเขาเลย
หนาวันนั้น
โอ้เมื่อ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 แล้วอะ go go
ไอ้จะได้
บายบายลอยฟักควายนะครับ โอ้โหถึงแล้วเมืองพะยากครับ ลงลอยลอยลงลอยลอย
กินแหละ
มีไก่ชนข้างในด้วยนะโกโก้โอโกโอโก
เขาที่ในลูกเขาก็
อ้อถึง
ได้ลวงอ่ะได้ลวง
เชียงใหม่อ่ะผมไปกระต้องอ่ะนะ โอ้เล่นไม่ได้มานานนะเกือบเป็นปีอ่ะ <laughs> อ่ะเอาไป ดูบรรยากาศรอบๆที่เมืองเพียกก่อนนะครับ ซื้อ กันเลยกับตะกี้กันอ๋อ
อ่าแต่ได้มาตุ้ยจ่ายแบบว่า
อ๋อตอนนี้ต้องจอไปดิ <laughs> โอ้โหไม่ได้มานานนะแต่ละแต่ละที่นี่แตกต่างมากเลย <laughs> ว่ายลงตั้งกันเนี่ยมาถึงแล้วเนี่ย เปลี่ยนทั้งหมดนะ โอ้อันนั้นเหมือนนั้นจะเป็นนั่นนะไม่ได้เป็นสาวหมดอะมา โอ้โหอากาศสุดยอดนะครับ อากาศร้อนมากอะ อ๋อไปดูรอบๆครับมีอะไรที่น่าสนใจเยอะเลย กินอะไรข้าวแรงพื้นข้าวซอยคั่ว ไก่บ้านเผา โอ้โหสุดยอดนะครับรู้สึกบรรยากาศเงียบเหงานะครับแห่งเมือง เมืองพะยัคนะครับก็หลังจากนี้เรากำลังจะเดินทางเข้าสู่ที่ เมืองยองนะครับจากนี้ก็เดินทางอีกสองชั่วโมงกว่าๆนะครับผมบรรยากาศตอนนี้ก็ร้อนมากนะครับ ก็ไม่ค่อยมีคนไปไปมาๆนะสถานการณ์ที่นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเรากำลังลุยต่อเมืองยองนะครับผม โอ้ถึงแล้วถึงแล้วเมืองยอง
เอาลงลง <laughs> เห็นถึงครึ่งทาง
ร้อนมากครับช่วงร้อนนะครับเที่ยวที่ไหนก็ไม่สนุกนะครับผม น้ำน้ำดำดื่มจะมีเหรอ กินนะกินนะอ้วกินนะ กินนะ น้ำน้ำดีๆมีสิ ตกครึ่งเอาตกครึ่งเอาไอ้พี่ไม่ใจ <laughs> เอาประตูเอาประตูเอาประตู โอ้โหสุดยอดนะครับบรรยากาศข้างทางจากเชียงตุงไปเมืองยองนะครับ ก็จะได้เห็นรถแบบนี้วิ่งผ่านไปนะครับผม ค่ารถไม่แพงครับแค่สามหมื่นจัดนะครับต่อคน <laughs> โอ้โห ช่วงร้อนมา ทำสปาอย่างดีเลย ไอ้สปากันนะเนาะได้อะอาบน้ำสบายนะ โอ้หลวงพี่จีจีมเหรอมะ ยำเลยลงร้อยมันใจเปียกเงื้อขึ้นร้อยมันใจเปียกอ่ะ อ๋อ โอ้กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน กินข้าวแกะน้ำ
เขาช่วยแล้วเขาช่วยที่
เออตั้งหลังกันตั้งลาตั้งหลังนึงแล้วเป็นกำอะไรไง
อ่า กับอีปันแค่ทางในเหรอนั่น
อ่ะถึงแล้วก็โอ้เมื่อไอ้เมื่อกี้เยอะตามมาหาเมื่อกี้โอ้เสียงลาดมาลาดยา นี่แหละครับบรรยากาศเส้นทางเข้าสู่เมืองยองครับมีโค้งเยอะที่สุดนะครับ
เที่ยวไปเที่ยวมาอย่างเที่ยว
โค้งซ้ายกับโค้งขวานะครับผม
โค้งอันตราย
โอ้ กล้าเข้าเขียนเนี่ยนะ เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองยองแล้ว
หลังจากเอ็นตัวแพงมาละกี่ชั่วโมง
กาปิ้งยังเหรอ
มีคนอยู่อ่ะ
โอ้จะแน่เป็นเฮือนใหญ่หมดนะวะ
เราแต่พี่หาเรามึงเหนื่อยสองทาง
ใช่
เดี๋ยวคนไทยคนอะไรมาใคร
เออตัวให้โอ้สตีหมดเลย
ง่ายนะ
เงินเงินลืมเนี่ยแหละเงินเมื่อก่อนมันจะเออเงินมุกดินขอยังหายหมดเลยเนี่ย แล้วตั้งอ่ะถ้าจำย่องนี่กันนะเนาะ เออ
อ่า
ร้านอาหารผังน้ำมันมีนะ โอ้ยเสียงกินแขกไว้ โอ้สาวกินแขกด้วยนะ เริ่มมีพระปีดังบทผ้านะตัวเนี้ย
แล้วมันดีเลย
เมืองยอง
ขัดหลงมึงย่องเลย
โอ้เราถ่ายคลิปไว้อันเฮือนจะได้ไม่เป็นเฮือนเมื่อก่อนมามีนะมันเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนหมดแล้วนะ
หลายปีพุ่นมา
ห้าปีเองเรา ห้าปีเนี่ยมีไฟเด้อเข้ามาเนี่ย ในเวียงก็มีขนาดโรงแรมก็มีไฟเด้อ อ๋อปล่อยไฟไว้ที่ที่เอ็ดเกี้ยวนะเอ็ดกลางใหม่ๆมา
ชิดโมแน่น่ะ
อืม ไอ้คือเมืองยองอ่ะ
ร้านไม่นะเอา ไม่ใช่ตั้งอะไรมันจะจักเรื่องเลย
<laughs>
ตั้งว่า
เดี๋ยว ก็แทน อืมแต่เด็กเขาเมืองยองไงยังไปถึงป้ายเขาเมืองเลย ยูนิเวอร์แซลนะ บ้านห้องห้วย โอ้ผมต้องเอามาขึ้นไปเดินเดิมมา
ย่าเห็นไหมเดียว
ก็ลุงนานมาเมื่อนั้นดีบ้านนี่ไง
ย่าเห็นไหมเดียวเนาะ
เฮ็ดใหม่หมดเลย
เอ้ยเหมือนวิหารมาบ้านมาเต็มมั้ง
เออ
วิหารไหนตั้งแน่
คนมานั่งเหมือนวิหารนั่นนะ
ใช่ อ๋อต้องเอามาขึ้นไปเดินเดิมมา
ฟางแขกนะก็ข้าจะเลย
หน่วยสาวก็
ฟังแขกนะ
งามงาม
นอนรถเหยียบไม่ลงไหนเนี่ย อ๋อ
เช็ดเขี้ยมนะมั้งตุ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 งมั้ง โอ้โห
อ๋อดู
ก็จะปัดผืดเพลงห้องก้าหมดเนี่ย อ่าแบบปักเดียวมันมุนลงปามแบบเศร้า
เตียงเตียงเตียงหอม
โอ้โหยาวรุดลาด
เอาวิหารเกียรติเดียม
เตียงหอมมา
โอ้เพิ่น
เนี่ย ว่าทางไหน
เริ่มถึงเด้อโอ้ถึงเวียงอ่ะเนี่ยถึงกลางเวียงเลยเนี่ย
เออ
ก็ยังทำไงกันเนี่ยเฮิน กาที่ที่เกินยังถึงป้ายเขามึงย่องเด้อมึงเอาซื้อ <laughs> ก็ทำมึงย่องกลางอ่ะเนี่ย หน้าเขากลางกลาง
กลางจิ๊กเหมือนจะพุ่งแล้วใช่ไหม
ไอ้ตึกเป็นเดิมมาวันนกวันเนี้ยกันน้องสาวกับคุณนะ
จัง ฟังแขกนะ
มันจะเนี่ยเนาะ ติดติด เป็นตู่ตู่เลยเนี่ย เอายางตังในเวียงเหรอ เอาซื้อ
ไม่ตัว
เอาไอ้เด็กกันนอนโรงแรมอ่ะ
นอนเขาเนี่ย
โรงแรมผมกายผมมีเผลอ แล้วผมเมาแล้วว่าหนุ่มหนุ่มมันเชียงอะไรกันได้เป็นตู้เนี่ย
ดูแล้วก็มีห้างแล้วนะ
ตั้งพูดอะไร
ผมมือกัดตั้งว่าเลย
เชียงอะไรไม่ได้เวียงอ่ะ สักอะไรสักกี่ได้เชียง เออคดีอ่านน้ำน้ำเนี่ยจะได้คดีอ่านคนเนี่ย เขาไม่เอาอะไรเงี้ยสาวคดีอ่าน
เชียงพูดอะไรมันเรียน เออ เรียนได้หาอะไร
เอาเข้าไม่เฮ็ดอ่ะนะเฮ็ดเงินเกี่ยวคดีอ่านเนี่ย ถูกไปหมองเขา
ไม่อ่ะ
เออลุยลุยมาเขาอ่านนะผมที่นั่นโอ้คนเลยช่างอ่ะ อยู่กันล้านหลวงเมื่อเมื่อข้ามก้อยก็แบบที่ทางนี่นั่นน่ะเป็นยิ่งนะ การเล่งก็จะดีจะดีลูกมาเล่งกับเล่งเขามุ่นเนี่ย แล้วก็เชื่อเป็นว่ารักที่เดียว ข้ามไปข้ามผูในเวียงเดียว ยินดีต้อนรับเข้าสู่เวียงเมืองยองนะท่านผู้ชมนะครับอันนี้คือน้ำขับ พวกเขาโรงแรมเลี้ยวเลี้ยวแน่หรอเลี้ยวกาเนอะอย่างนั้นเสียงยอดอ่ะ เอาซื้อเอาไปเอาจองเอาเต้โคคานเนี่ยโอ้ไปที่เต้โคคานนำเนื้อเสียงมาเนี่ย น้องค่ำมาแน่ เออเออสาวๆเว้ย เนื้อตุปีก็ ขึ้นโอ้มัน อ๋อเปรียวเลยเวียงเมืองยองอ่ะ วัดแน่กันเนาะ
เอาเราเก็บเต็มมาปัดเลยมั้ย
วัดหลวงเราเปิ้นม้วนนะ
เอาเราหาดี
วันนี้หมายถึงไงวะเนี่ยมือตั้งนี่สั่ง
งบประมาณในสิ่งคือนี่ก็ทอดทอดหางอีกเด้อ
เมืองยอง วัดกลางเวียงอะไรมาบอก อ๋อใจดิกไทยเนาะเนี่ย
หูคง
วัดโหคงวัดโหคง
มีตั้งเข้าหวังมีว่าของแน่หรอ
อืมเขาที่กลางอะไรเนาะเขาเขาเทียนเนี่ยก็คุยออกมาขึ้นอะไรนะเป็นนะ
เขาไปเนี่ยหรอ
ไปในวัดนี่แกเขาไปในวัดนี่แกนะก็คิวกับเยี่ยวก็เยอะแล้วแต่กันนะ โอ้พระเจ้าหลวงใหญ่ๆเลยนะตาบเขาในวัดได้ เราคุยออกมาขึ้นอ่ะ โอ้มีกายธนูเว้ย
ไปเขาเลยจ้วงเลยเนาะวานที่ไหนเนาะ
แน่นาใครกินน้ำกินน้ำก็ลงใครคล้องน้ำก็เข้าก่อน แน่นาโฮมเย็นเย็นเย็นอ๋อ โอ้โหนี่ไง
โน่โน่นนะมัน
รอนั่นน่ะ เงียบใส่รถปะ โอ้โห เจ๊เรามารอตรงนี้นะครับรู้ไหมพัน
ไผ่ลุง
อ๋อ
จะลงทำไม
โรเบิร์ตเอาเข้ามาแจกมั่มตัว <laughs> ไอ้พันตะแก อันนี้เปล่า สุดที่รัก อ๋อเฮือนปีแก้วที่นะเลยว่าให้ชงจันสีคิ้วนะโอเคตอนนี้หลังจากนี้เรากำลังจะไป ที่มีงานงานแต่งนะเจ้าสาวเพิ่งมารับเราเองเรากำลังตามมอเตอร์ไซค์ไปนะครับ ไม่รู้ว่าจากเมืองยองไป กี่กิโลนะครับ ตั้งกับมึงอยู่นะกับได้ไงเดี๋ยวถึงมึงอยู่นะ สักแปดกิโลเนี่ย สามสิบนาทีมีอ่ะ Community Center อ่าเหมือนนั้นมาที่ในเบียนที่เก็บกุกกักกุกกักกันเหมือนหาเป็นเสียงใหญ่เนาะ
พัฒนาเหรอมันก็มัน
เออพัฒนาใหญ่มาตีไว้นู่นไอ้ฮะนะมีเสียงใช่ไหมผมตัว
อ๋อแน่กันชิ้นแน่กับประกาศจับ
ประกาศจับเลยยี่ว่าจะเลือกตั้ง
เลือกตั้งเอาเมื่อนั้น
ประกาศเลือกตั้งนั่นเอง
ผู้ชนะเลือกตั้งอะ อามไปตรงนะเป็นป่าช้านะครับ โอ้โหได้ไอ้สาวมึงยองตัวได้ไอ้เอาโป๊ะเลยมึง
โอ้งามเหมือน มันนั่งอีกเขียว
แล้วไได้เป็นว่าเนี่ย